หล่อนรู้ป่าวว่า10 ปีข้างหน้าจะเป็นคนแบบไหน
เป็นคนบ้าค่ะ
ฮะ เฮ้ยจะเพิ่งเห็นเลยปะมันเป็นความลับคลิปเนี้ย
หู
ว้า
I will get my drink on tonight. I'ma get it. If you're not in the mood right now, then it don't kill my vibe.
สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องจ้า สวัสดีจ้า
เข้าคลิปยัง
เขินไม่ได้ถ่ายคลิปนาน ฝึกไว้เพราะว่าเดี๋ยวแบบต้องทำอย่างนี้ไปอีกหลาย ๆ ปี
ไม่ต้องบอกว่าฝึกไว้เพราะว่าวันนี้เรามาร่วมงานกับเน็ตไอดอลชื่อดังแห่งยุคกันทั้งนั้นเลย
ไม่วันนี้มีความลับจะบอกอีกรอบหนึ่งอ่ะว่าง่ายๆเลยชีขายแก้มสีใหม่ ดีใจไหม
ก็ค่อนข้างดีใจนะเพราะว่าสีเดิมเขาขายดี
ขายดีแต่ยังไม่หมดนะซื้อได้
ซื้อได้อยู่
ลงสีใหม่ละสีใหม่นี่ก็จะมีความเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันแต่ว่าวันนี้เนื่องจากเรามาถ่ายแบบมีเพื่อนเยอะแยะมากมายเดี๋ยวเราจะมี Q&A มาด้วย
อ่ะไม่งั้นหล่อนถามตัวเองเลย
ฉันยังไม่ตอบ
แล้วหล่อนจะตอบตอนไหน
ฉันเดี๋ยวฉันค่อยตอบเดี๋ยวไปดูข้างในก่อนเดี๋ยวอุ๊ยฉันยังไม่ได้ปัดแก้มเลยฉันไปปัดแก้มก่อน พี่นัทถ่ายคลิปอยู่
ใกล้จัง มุมหมามุมแมว
แกยังแต่งหน้าไม่เสร็จอีกเหรอเนี่ยพี่มดจ๋าหนูยังไม่ได้ทาสีแก้มเลย
ก็สีนี้ไง
อยากให้คนเห็น
คาดหวังนะอย่าเธอ
มาปัดแก้มให้หนูก่อนเอาแบบร้อนๆอ่ะปัดแล้วดูร้อนโอ้ยนี่ไปตากแดดมาอย่างเงี้ย
ได้ได้ได้ร้อนร้อน
โห ว้าย พี่มดยา ข้างหลังพี่เป้นะคะมานั่งเฝ้าค่ะพี่เป้เสลอ
พี่เป้ไฮล็อก
อืม อันนี้สีที่สว่างที่สุดของในบรัช
เห็นไหม หล่อมันมีความทองทองนะคะทุกคนต้องเอางี้ทุกคนต้องจับตาดูดีๆนะตอนที่ปัด
จับตา
ลงไปนะคะทุกคนนี่ฝั่งนี้คือยังไม่ได้ปัดนะฝั่งนี้คือทองเวอร์แม่ดูดิฮะ <laughs> ยังไม่บอกนะว่าสีอะไรรอลุ้น
มีสีที่เข้มที่สุด
มันเป็นแบบไฮไลท์ได้ด้วย
เออเห็นไหมล่ะไฮไลท์หน้าแก้มอีดอก
ปัดแล้ว match เลยเนาะ
แก match อยู่แล้วอุ้ย
แต่สีสวยมาก
จริง คือเอางี้นะคือแบบ
อีดอกหน้ามึงสวยเลยอ่ะ
ขอบคุณนะพี่นัท
ตอนแรกอ่ะดูดิข้างนี้ไม่มีราศีเลยอ่ะ
อะไรหน้าเหี้ยพูดไปดิหน้าเหี้ยพูดไปเลย
แล้วน่ะ
จะบูลลี่กันก็พูดไปเลยว่า
สวยมาก
ไม่มันดูมี
พี่ต่ออยากบอกหวยอ่ะหน้าสวยมากเลยอ่ะ
ราศีมากขึ้น
เออ
ทำบุญวัดไหนก็ไม่ได้เท่านี้นะต้องทำบุญกับชี หนูอยากได้สีทองแบบว่าต้องหัวคิ้วหน่อยๆอะไรอย่างงี้ไหม
โหนกคิ้ว
โหนกคิ้วหน่อยๆอะไรเงี้ยแล้วก็แบบ สงอยปากตรงคางอะไรเงี้ยเห็นไหม
อะไรอย่างนั้น
สวยมาก
จริงหนึ่งอันได้ถึงแบบหลายๆโซนและนี่คือแสงธรรมชาติของเราเฮ้ย แกเหมือนฉันอยู่ที่แบบ ตะวันออกกลางอะ ขอบคุณนะลูกสาวป่ะทุกคนเดี๋ยวเราไปเปลี่ยนชุดกัน แกสวยอย่างเงี้ยไคลี่
เหมือนมากเลยอ่ะอุ้ยทำไมแกพูดภาษาไทยได้คือหน้าแกไม่เหมือนคนไทยเลยอ่ะไม่มีความเป็นเอเชียอยู่ในหน้าแกตอนนี้เลยอ่ะแกทำได้ยังไงอ่ะ
คือฉัน คือฉัน
มันชัดมากเลยเรียนไทยกี่ปีคะเนี่ย
ฝึกมานานค่ะ
อ๋อเหรอ
ฝึกพูดภาษาไทยมานานแล้วค่ะ
เก่งหมาเก่งหมา
อ่ะหน้าเสร็จแล้วนะจ๊ะทุกคนคือเราเน้นแบบขายแก้มน้องไปเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราต้องทำให้แก้มชัดอะไรไงเดี๋ยวบอกแต่ถ้าเกิดข้างหน้ามันยังไม่ชัดเราต้องไปเพิ่มแก้มอีก
ชัด
สวยมาก
แต่ว่าตรงปากตรงนี้เดี๋ยวไปจะต้องให้เขาแก้นิดนึงเนี่ยเห็นไหมปากเนี่ยปากเนี่ยทาตรงนี้มันจะยากแต่ตรงหูอะถ้าลงภาพรวมก็ได้
ไหนตรงไหนฮะ ข้างล่างใช่ไหมแก้ม พี่ว่าแก้มต้องส้มอีกเนาะคือ
พี่สาวไปไหน
การถ่ายแบบว่าโฟโต้ชูตหน้ามันต้องแก้หน้าหลายรอบไม่ใช่อะไรนะคือเราไม่สวย
เราสวย
นี่จะเป็นการเติมแก้มครั้งแรกนะคะถ้าเกิดใครจำได้ว่า behind the scene ตอนแก้มชมพูอ่ะสีเก็ตมีคำอ่ะตูนเติมแก้มไปทั้งหมด7รอบเดี๋ยวรอดูว่าวันนี้ตูนจะเติมแก้มไปทั้งหมดกี่รอบ
เพราะต้องเล่าว่าเวลาถ่ายแบบมันไม่เหมือนกับ
สุดๆเจ้ใช่
ตาจริง
พี่แคร์พี่ตูนฝากมาถามว่าอีก10 ปีข้างหน้าพี่แคร์จะเป็นยังไง
ก็คงมีธุรกิจที่มีมันประสบความสำเร็จมากๆแล้วก็แบบไม่ต้องทำงานเขาเรียกว่าให้เงินทำงานแล้วก็ทำ home tour ให้ครบ100 EP แล้วก็ทำ home tour อีกแล้วก็ถ้ามีลูกก็ตั้งชื่อลูกว่า home tour แล้วก็ถ้ามีแฟนก็ตั้งชื่อว่า home tour เช่นกัน
10 ปีข้างหน้าฉันว่าฉันจะมีวิวัฒนาการในมือมีเป็นครีบ
หาเก่าจัง
10 ปีข้างหน้าฉันวางแผนไว้แล้วฉันไม่ต้องทำงานเพราะว่าตอนเนี้ยลูกฉันอ่ะ
มีลูกแล้ว
ใช่ลูกฉัน20แล้วเข้ามหาลัยแล้วเดี๋ยว
แกเป็นแม่ชาจริงๆนะ
อีก2 ปีจบใช่ไหมพออีก10 ปีลูกฉัน30กว่าก็พอจะตั้งตัวเลี้ยงฉันได้ละ
เฮ้ย ลูกมันคือใครรู้ไหมอีทูอีฮิเล นั่นแหละแมวพวกนั้น จะทำงานหาเงินให้มันนี่นาย10 ปีข้างหน้าคิดว่าตัวเองจะเป็นแบบไหน
แต่งงานไหมลูก
เฮ้ยเอาจริงป้าอยากให้พี่นัทแต่งงานมากกูอยากเป็นแบบเพื่อนเจ้าสาวอ่ะ
อ๋อ ทำไมยังไงไม่แต่งงานวะ แต่งงานไม่ได้แต่งพี่สิบนะแต่งเมีย อ้าวฉันก็ยังมีครัวอยู่แล้วก็มีลูกมีเมียได้
อาม่าคงภูมิใจนะดู หล่อนรู้ป่าวว่า10 ปีข้างหน้าฉันจะเป็นคนแบบไหน
เป็นคนบ้าค่ะ
ฮะ ฉันจองมาแล้ว ฉันเนี่ยนะเป็นผู้บริจาครายใหญ่ของ
จองเตียงที่ศรีธัญญา
ใช่ฉันบอกว่าฉันเป็นผู้บริจาครายใหญ่ของศรีธัญญาเพราะฉันกลัวเป็นบ้าเขาบอกว่าถ้ากลัวเป็นอะไรให้ทำบุญกับสิ่งนั้นจะได้ไม่เป็น ฉันพยายามทำบุญกับโลงศพบ่อยๆเพื่อจะได้ไม่ตายอะไรเงี้ย
เดี๋ยวเราร้องไห้ เดี๋ยวเราเมี่ยง
ครั้งที่สองเคที่เป็นไงมันยังใช้ชีวิตได้อยู่เนาะครั้งที่สองเติมมา
สวยมาก
แต่เดี๋ยวดู7 ครั้งรอดู
ฮะ
อ่ะพี่ให้เดาว่าชื่อสีเนี้ยจากชื่อสีแรกชื่อเกตมีคำที่บอกว่าแตกใส่ฉันสิ ชื่อสีที่สองจะชื่ออะไร
ชื่อว่า ไวไฟ
มัน burn เหรอ
สะดุ้งนะเนี่ย
หุย
สวยมาก
อีดอกถ้า ad เนี้ยไปติดอยู่ตรงทางด่วนรามอินทราหนูว่ากี่ล้าน
20
20 ล้านเลยเหรอ
เพราะว่าเราสวยแพงไงราคามันก็ต้องแพง
แต่สีปัดแก้มชี249 บาทนะ
อุ้ยถูกมากเติมหน้ารอพี่
3
แต่พอโดนแฟลชแล้วสีแก้มมันชัดเนาะ
ใช่ ชัดเลยนางแบบหนึ่งคนช่างใหญ่10
ดีแล้วเราทำคนแรกเราจะได้เสร็จก่อนอะไรก่อน
จะไปจองโต๊ะจองอะไร
<laughs> คนหลังสองสองสองอะไร
ไปเอาโต๊ะเอาอะไรก่อนเสร็จแล้วก็ไปเลย
เดี๋ยวฉันไปให้ ทุกคน ตอนนี้หน้าส้มมาก
เหมือนชุด
สีเดียวก็ชุบไปแล้วหรอแต่ว่ายังไม่ผ่านนะต้องเติมอีกกูละงงอีดอกเอาจริงๆนะฉันว่าเหมาะกับ summer มากเลยอะสีเนี้ยน้องพี่มิกเนาะ แต่ว่าธันวาคมก็ทาสีนี้ได้ปะ
Summer อยู่ดีร้อนอยู่ตอนนี้ก็ร้อน
ถึงจะแบบลงเยอะขนาดไหนอะแต่ตูก็ชอบสีปัดแก้มตัวเองมากเลยนะมันเหลือบทองอะมองไปมิติไหนมุมไหนก็แบบสวยดูแบบหน้าพุ่งออกมาไม่ต้องใช้ไฮไลท์แล้วอะเป็นไฮไลท์ในปัดแก้มในตัวสวยมากแต่เดี๋ยวไปดูหน้างานว่าจะผ่านไหมนะคะเยอะขนาดนี้ เอ้ค่ะรูปนี้คือขาย iPhone 13 Pro Max
โปรแม็กซี่เซรั่มบู1 เทราไบต์
แกรูปนี้มีมนะ มีมนะ
ว่าเอาไปเป็นมีมอะ
ใครจะบอกว่าสีส้มไม่เหมาะกับคนผิวแบบซีดขาวนะคะ คิดผิดเลยจะบอกว่าสีเนี้ยทำให้แบบทุกอย่างดูแพงและลงตัวมากเคที่ แอบไปแต่งหน้าหรอ
วะ แม่หนูแค่ปัดแก้ม
อันนี้สีใหม่ปะ
อุ้ยความลับ
<laughs> ฉันชอบที่ทุกคนมีความลับเฮ้ยอีดอกไม่แต่งหน้าก็แบบดูสดชื่นอ่ะเฮ้ยอยากให้ดู แกดูสดใสอ่ะ
ถึงแม้วันนี้เราจะตื่นเช้าหน้าโทรมเราแค่ปัดแก้มก็รอดพี่สาว
จริงถ้ามัมเลือกวิธีการตายได้มัมจะเลือกแบบไหนคะ
แล้วฉันค่อยตอบหลังจากฉันปัดแก้มได้ปะ
ทุกคนอยากสวยก่อนตายด้วยเนาะ
เออแล้วต้องสวยก่อนแต่ด้วยเครื่องสำอางของ Chic Cosmetics
ไอ้ซักมาก
แล้วโอ้ยฉันอายฉันไม่ได้ปัดแก้มหรอก
มิกซี่ถ้ามิกซี่เลือกวิธีการตายได้มิกซี่จะเลือกแบบไหน
ถ้าเลือกวิธีการตายได้ตายแบบไหนหรอ
ตายด้วยควยค่ะกูตอบให้ โดนเยอะจนตายตายคาควยเป็นข่าวขำ
อายเขาว่างั้นตายในห้องตัวเองได้ป่ะมันจะได้ดูไม่ล่านแบบอุ๊ยโดนข่มขืนอะไรอย่างเงี้ยแต่ไปตายห้องคนอื่นว่าอีนี่หีเขียวตายแล้วจะตายแล้วจะเอาลากหีไปให้เขาเย็ดอีก
แต่ความพีคคือในห้องนั้นมีผู้ชาย10 คน
ถ้าหล่อหมดไม่เขินนะ
ไม่ติดเหรอ
เออพูดไปเลยว่ากูโดนอุ๊ยอีมิกโดนเขาหล่อเย็ด
และหลังจากนั้น1 อาทิตย์ผู้ชาย10 คนก็ตายตาม
เอาไปอยู่ด้วยเพราะติดใจไม่ได้อาฆาตเลยนะคือให้เราตายไปคนเดียวแบบเหงาๆไม่ได้มันต้องตายไปด้วยกันแล้วก็เย็ดเย็ดอุ้ยรอดเอามันดีแล้วมันเป็นช่วงฟินแล้วช็อกตายหรืออะไรก็ว่าไปนึกออกปะ
เห็นไหมน่าสนใจถ้าเลือกวิธีการตายได้เราอยากตายแบบไหน
แกฉันภาวนาแบบว่าฉันไม่อยากตายแบบทรมานอ่ะฉันขอเลือกแบบ ปนิ่ม
ตายแบบเลิศ
แบบไหลตายไปเลยอ่ะ
อ๋อรับไปเลย
ไม่ต้องเจ็บไม่ต้องทรมานแต่ลงพร้อมนะแบบสั่งลงไปแล้วอะแบบกลัวญาติ
สวยไหมลงสวยไหม
ลงต้องสวยลงมี
สโนไวท์
glitter แต่ว่าแต่ยังไม่เกิดขึ้นเร็วๆนี้นะ
ไม่เกิดค่ะไม่ใช่เรื่องจริง
อีกนู่นอีก 60-70 ปี
<laughs> ต่อไปนะคะเดี๋ยวตูนจะถ่ายคู่กับเอแคร์ค่ะให้ดูกันไปเลยว่าสีผิวสีเบอร์4กับเบอร์2เนี่ยต่างกันยังไงและลงตัวไหมสีแก้มนี้
เอ้ย อะไรมันอยู่ตรงเนี้ยมองให้หน่อยดิแบบมันมีผมคาดไปในตาปะ
君の虜になってしまえばきっとこの夏。
โมเมนต์จริงๆอ่ะ
โอ้ยจิ้นมากเลยอ่ะ moment แบบ ที่ตัวอะไรติดหน้า เอาชอบเม้นมาชอบเม้นมาแชร์ออกไปแชร์ออกไปเม้นมาเม้นมาแชร์ออกไป
อ่ะภาพคู่รักหนึ่งสองสาม
อะไร
อะไรก็จะให้ของแบบนี้ของมันนอกอะไรแบบนี้
อ๋อ
เหี้ย คือคอลเลคชันนี้ใจแม่มามากยีตูนคือแบบภาพสวยมากแล้วเรามั่นใจว่าคอลเลคชันนี้เป็นหนึ่งคอลเลคชันที่ภาพสวย
แค่นี้
ไม่ภาพสวยกว่าทุกอันที่ทำมาไงแสดงว่าเรามี
จริงอะ
การโตขึ้นมีการพัฒนาในเรื่องของแฟชั่นแล้วก็ดีไซน์มากขึ้น
จะบอกว่าเป็นสีส้มที่ใช้ไม่ได้ยากเลย คือใช้ได้ง่ายมาก
ใช่เรามั่นใจว่ามันใช้ได้ง่ายมากจริงๆถูกต้องไม่หลายคนอาจจะพยายามตามหาปัดแก้มที่มันเป็นสีส้มแต่เป็นส้มพาสเทล
มันมีทั้งไฮไลท์แล้วก็เนื้อ matte ในตัว เออ
อันนั้นน่ะยากสุดเลย
สุด
คนผิวคล้ำอย่าว่าแต่ผิวดำนะเอาแค่คนผิวคล้ำเนี่ยก็ใช้ไม่ได้แล้วแต่อย่างเราที่เราคิดมันเนี่ยคือเหมาะกับทุกสีผิวจริงๆหนึ่งตลับนี่โคตรคุ้มเลยโดยเฉพาะคนที่เป็นช่างแต่งหน้าซื้อไปคุณจะสามารถใช้ได้กับทุกคนเลยลูกค้าจะผิวประเภทไหนก็สามารถใช้ได้
เออ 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 จริง เอออ่ะความลับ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 ของตัวเป็นความลับถ้าขอพรให้เพื่อนได้หนึ่งข้อจะขอให้ใครและขออะไร
คอยน้องตูนมีผิวแก้มสุขภาพดีเหมือนปักเบบี้เบิร์น
อย่าเพิ่งเออยังไม่หนูความลับ
ไม่ขอให้เพื่อนขอให้ตัวเองฉันไม่อยากมีเหงื่อ ฉันขอให้ตัวเองไม่มีเหงื่อฉันอยากเป็น
แต่จะบอกว่ารองพื้นและแกะเอาใหม่แต่จะบอกว่า
อะคุแปะ สอง
แต่ว่ารองพื้น
แปะอะคือ
แค่
แกก็พูดมาสิช่องแกคือจะบอกว่าพื้นแป้งว่า
รองพื้น อ้าวเอาดีๆ
พื้นรองแป้งของเราเนี่ย
แต่บอกรองพื้นกับแป้งของเราอะทำไมกันน้ำกันเหงื่อ
กันน้ำกันเหงื่อสุดๆอยู่แล้วนะคะก็ไม่ต้องห่วง
ถ้าขอพรให้เพื่อนได้หนึ่งข้อจะขอให้ใครและขออะไร
ขออย่างเดียวเลยนะ ขอให้ตูนจึ้งเหมือนในรูป
รูปหลังแต่งเหรอ
ไม่มันเหมือนในรูปแกจะได้ไปอยู่นิวยอร์ก fashion week อะไรอย่างเงี้ยเพราะในรูปแกสูง180ทุกอันไง เห็นปะและเอว 19สะโพก49
สุดสุด 165 เฮ้ยทำไงวะเนี่ยพอเนี้ยมันต้องสำเร็จในสักวันอีกหนึ่งตำนานตัวแม่ใส่ฝ่อนะคะเฮ้ยผมนะ มัน feel มันมาใจแม่มาเวอร์
พี่ตูนพี่มีเป็นไงมา
อีดอกเหมือนคนมีผมฝรั่งมาแล้ว10 คนอะ
โอ้ยสวยมา
สวยมาก
ก
มาก
แรงมาก
เพชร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 
เอาแบบเผ็ดๆเลยพี่นาเอาแบบพริกกะเหรี่ยงอ่ะเอาพริกกะเหรี่ยงอ่ะ
อ่ะสวยนะสวยนะ อีกหนึ่งคู่ความจิ้นนะคะขี้เนาะตอน ฉันจิ้นหมดเลยนิสาวินิสามิกฉันจิ้นหมดเลย
คนดูจิ้นไม่ขึ้นเท่าคู่แกหรอก
โอ้
จับตัวกันเฉพาะแค่ถ่ายแบบไม่ใช่เดินเดินอยู่แล้วก็นี่
จับมือกัน
ฉันไม่เคย
แต่งเรือ อันนี้แต่งเรือสุดๆ ถ่ายภาพนิ่งเสร็จแล้ว ถึงเวลาหรือยังที่ต้องบอกว่า product ที่วันนี้เราจะมาบอกอ่ะ คือชื่ออะไร
เขาต้องทำเหม็นเราเลยเนาะเขาแบบ
นึกถึงคำว่าอะไร
แด้แด้แด้
แกนึกถึงเขาละอ่ะ
เหมือนเพลงในเพจน้อง
อะไร
กินฮีแม่ซีกินฮีแม่ซีเพจน้องชอบร้อง
หรือไม่ก็เพลงอะไรวะ
อะไร
ไม่เจอกัน
นาน
คันฮีจังเลย อ่ะคิดถึงอะไรกันท่าเมื่อกี้
เอาจริงๆปะฉันเฉลยได้ละ
ค่ะ
สีแรกสีปัดแก้มของเราชื่อว่า Get Me Come สีที่สองเราก็เลยชื่อ Burn Baby Burn ไม่เป็นความลับอีกต่อไป กับสีใหม่ Burn Baby Burn
Yeah. You know who we are?
Here we motherfucking go. เฮ้ย อันนี้คลิปอะไรอ่ะเมืองแต่สีปัดแก้มเราอ่ะมันชื่อสี Burn Baby Burn
เราก็เลย twerk ไงเพราะว่าเรา happy เพราะว่าสีมันสวย
กูอยากลองเผาดู
ว้ายเผาอะไร
กูเอาน้ำมันมาแล้วกูจะเผาสีปัดแก้มมึงว่ามันจะ burn baby burn จริงปะ
แต่ burn บ้านฉัน burn มันไม่ใช่แบบเผาไหม้อะ
burn burn ไง
คนละ burn สิอยากรู้ถ้าเผามันจะเปลี่ยนสีไหม
มันจะ burn baby burn หรอ
เออ feel อะเผาแล้ววิเอาเลยเหรอ
เดี๋ยวเก็บ
ว้าย Burn baby burn อ๋อมาลุงกุยมาลุงกุยมึงไม่เห็นเปลี่ยนสีเลยอะ คือเครื่องสำอางเราทนไฟมากเลยเหรอ
ก็คือถ้าเราโดนเผาอะสีแก้มเหมือนเดิมแต่เราตาย
มึงพลาสติกมันละลายแต่แป้งเราไม่ละลายอ่ะ
โอ้แปลกมาก
เดี๋ยว palette ไปแล้ว
ไม่แต่ฝั่งนั้นเป็นสีชมพูอ่ะ
อ๋อถ้า burn แล้วจะกลายเป็นสาวหวาน
อ๋อผ่านการ burn
โดน burn
โดน burn แล้วก็จะ
พี่ตัวเราเอาอีกฝั่งหนึ่งไปใช้ดิ
เดี๋ยวเราลองสวอชไหม
สวัสดี
อุ้ย
สีชมพูอ่อนเว้ย
เฮ้ยมันเป็นสีเนี้ย อีก มึงมัน
ใช่ปะ
ไม่
เฮ้ยยังปัดต่อได้เลยเว้ย
มึงมันเป็นชมพูทอง
หรือว่าใครอยากได้เฉดสีนี้นะคะให้เอาไปเผาอันนี้เป็นสีใหม่
เฮ้ยเราเป็นการทดลองใหม่อ่ะมึง
เอออันนี้ เบก้าเคเบิลมีจริง
babyburn
อยู่บนสีผิวฉันสวยสีแกก็น่ารัก
เออน่ารักมาก
ของสวย
ของเยนะสวย
เนี่ย
หนึ่ง
อ่ะก็ซื้อเลยนะคะ ซื้อ babyburn ไปเผา แล้วก็เอามาลองปัดแบบนี้กัน
แล้วอีกการทดลองหนึ่ง วางบนแก้มเอาสิวางบนแก้ม ถ้าใครอยากดูนะคะ พิมพ์กันเข้ามาเยอะๆ เดี๋ยวเราจะไปคลิปต่อไกลก็คือ burn บนแก้ม
I will get my drink on tonight. I'ma get If you're not in the mood right now, then it don't kill my vibe.